สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแพน์เตนานามนังคเจ็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเดือนนี้ครับท่านได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านแต่ไม่ค่อยมีเวลาครับที่จะมาดูออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดดูนะครับท่าน แต่วันนี้มีโอกาสแล้วครับก็เลยมาพี่เพื่อนเพื่อนน้องได้ทุกท่านได้ดูนะครับท่านสำหรับเปอร์เซ็นต์เด็กนั้นอยากคิดว่าจะหาง่ายเลยนะครับท่านกดหาเจอได้แต่เลยเหรียญแต่ละพศนั้นโอ้โหยากมากเลยนะครับท่านจะไม่ว่าจะผลิตน้อยผลิตมากก็แล้วแต่ครับโดยเฉพาะผลิตน้อยนี่แหละครับอันตรายเลยครับหายากมากราคาสูงอีกต่างหากครับจริงอยู่ผลิตเยอะอาจจะมีราคาน้อยแต่มันก็เกินหน้าเหรียญในอย่างต่ำก็สี่สิบห้าสิบบาทึ้นไปแล้วนะครับสำหรับทุกเหรียญนะครับท่านขอให้พี่เพื่อนเพื่อนน้องท่าน รู้ไปเรื่อยๆท่านจะได้ดูว่าปีปศนี้เป็นปีปศอ,อะไรจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเราไหมและที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่ไห้ละประมาณเท่าไหร่นะครับและอีกจุดหนึ่งคือจุดสําคัญครับจุดที่การซื้อขายของที่นักสะสมก็ตามหากันอยู่ทุกวันนี้นะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับสองสีตัวติดนะครับ จิวโปนิกเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนท่านทองคือสีทองล้วนๆนะครับส่วนด้านในสีทองล้วนๆนะครับเนี่ยขับไปลับมาอยู่เรื่อยเลยเนี่ยเบื้องหน้าพรงคท่านกอบผู้วิพล์อรนุญดติส่วนด้านหลังก่อรัชการที่เก้ากับท่านคมชัดแจ๋วนะครับเนี่ยเด๋ยนนี้ครับตรงสือชัดเจนมากรับลอยนูนเห็นชัดเจนนะครับท่านแล้วบนล้มลูกโพรงท่านนะครับดูครับก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเลนที่ผ่านมาใช้นั่นะครับท่านทียนนำปีแบบนี้ไม่อะไรหรอกครับคือยังไม่ได้ทำกันหลังสงความสะอาดเลยนะครับท่าน ไม่ค่อยที่จะมีเวลาเหกันนะครับทํางานไปด้วยครับท่านไม่ใช่ว่าจะอยู่บ้างๆเหมือนกับชาวบ้านจะจ้องเขาหรอกครับทํางานไปด้วยแล้วก็ลักเหรียญเข้ามาแนะนําให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านได้เก็บสะสมเหรียญไปด้วยนะครับดีครับสวยงามประการน,นะครับบรมบรูปพงษ์ทันเนี่ยโอ้โหดูจากเบื้องหน้านี่ครับแล้วก็พระเสียรพงท่ทันด้านหลังพงษ์ทันแล้วก็ล่างลง,ลงมาเนยครับเรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับขอบเฟืองสลับเรียบเด่นนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหครับสุดยอดครับท่าน มีรายบ right so ุบลบยพี่นะครับจะน้อยมากนะครับสัานมจค่อยๆหมุนไปให้ดูเรื่อยๆนะครับสัตว์ใบใบแบบปุ๊บๆไปเรามองไม่เห็นหรอกครับนี่ครับดูไปไกลไปเลยครับไกลๆ z ู o ขึ้นมาเรื่อยๆครับไกลๆขึ้นมาเรื่อยๆครับโอ้ยไม่ชัดเลยเอาตรงนี้ดีกว่านาะนี่ครับกอเฟืงสลับเรียบนี้ไม่มีระยบุบลายพี่ตรงกลางเลยนะครับสัานและการสึกหล่อเ็าไม่ค่อยมีเท่าไหร่พอดีพอดีสวยงามกากนะครับตวมีอยู่ครับขอบเดียมวงนอกวงกลมนัานนอกครับมีครับมีทุกฝ่ายเลครับคือถ้า อยู่ในระบบเวียนนี่ถ้าหลุดมือลงไปพื้นแล้วครับท่านก็เหลี่ยมนี่นะครับกระแทกพื้นก่อนอย่างแน่นอนเลยครับท่านมันก็รีเป็นลักษณะแบบนี้ครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับด้านหลังครับสตินะครับประเทศไทยครับอักษรวิวสาหรับอักษรวิวสี่ตัวนี้ทาขึ้นมาเพื่อพิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำรู้ว่าเป็นเรียนอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับท่านโอ้โหปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้ารสี่เก้าเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปางวัดอุดรราชบารีครับตับลงไม้นี้คือแม่นานชคประหย,ยัดได้ล่าสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบาทอะลบียน,นะครับสาหรับปีพศสอง,งพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี้นะครับท่านควากว้างของ,งเหรียญอยู่ที่26่ิบมิลลเมตรน้าหนักแป้ากรัมนะครับท่านจานวนการผลิตครับโอโ้สูงกากนะครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบแล้านเก้สนสาพันเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบแล้านเก้าพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหสูงมากน,นะครับท่าน ในระ,ะดับย่นซีนั้นก็ให้อยู่ที่เลยนละ60บาทเท่านั้นเองครับท่านส่วนเรีที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เลยละยี่สิบถึงยีบาบาทเท่านั้นเองนะครับ